สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ้ยจะพาทุกคนมาทำขนมเปียกปูนใบเตยนะคะ อร่อยนุ่มละมุนลิ้นนะคะ หวานมันพอดีเลย แล้วก็สูตรนี้ทำง่ายมากค่ะ ไม่ใส่แป้งท้าวยายม่อมด้วย พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะนำใบเตย 20 ใบนะคะ มาล้างน้ำให้สะอาดค่ะ เดี๋ยวพอล้างน้ำจนสะอาดดีแล้วนะคะ เราจะไปผึ่งให้แห้ง หรือว่าจะนำมาเช็ดผ้าสะอาดนะคะ ให้เขาแห้งก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วนำใบเตยมาตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพักไว้ก่อนค่ะ มาเตรียมในส่วนของน้ำปูนใสนะคะ เราจะใช้น้ำปูนใสทั้งหมด 2,500 ml ต่อใบเตย 20 ใบนะคะ นำใบเตยที่เราตัดไว้ใส่ลงไปในโถปั่นค่ะ แล้วก็เติมน้ำปูนใสลงไป โดยปุ้ยจะแบ่งปั่นเป็น 2 รอบนะคะ เพื่อที่ทำให้เครื่องปั่นของเราทำงานง่ายนะคะ แล้วก็ละเอียดรวดเร็วค่ะ พอปั่นเสร็จแล้วเราก็นำมากรองในตะแกรง1รอบนะคะ เพื่อที่เราจะได้นำกากออกมาแบบง่ายๆค่ะ พอคั้นจนน้ำใบเตยหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำกากเททิ้งเลยค่ะ ก็จะได้น้ำใบเตยเข้มข้นแบบนี้ ในส่วนของแป้งวันนี้เราใช้แป้งข้าวเจ้า 250 กรัมค่ะ น้ำตาลมะพร้าวอย่างดี 200 กรัม เกลือป่น 1 ช้อนชา น้ำตาลทราย 200 กรัม แล้วก็น้ำใบเตยทั้งหมด 2,000 ml ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยการใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปในหม้อนะคะ 250 กรัม ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวอย่างดี เกลือป่น แล้วก็น้ำตาลทราย จากนั้นผสมส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเติมน้ำปูนใสที่เราปั่นกับใบเตยลงไปนะคะ โดยเราจะทยอยใส่ไปเรื่อยๆค่ะ บี้น้ำตาลมะพร้าวให้ละลายนะคะ สำหรับน้ำตาลมะพร้าวถ้าใครไม่มีสามารถใส่เป็นน้ำตาลทรายได้ค่ะ ถ้าใครใส่น้ำตาลทรายทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นน้ำตาลทรายทั้งหมด 400 กรัมค่ะ เติมน้ำใบเตยส่วนที่เหลือลงไปค่ะ จากนั้นก็ผสมให้เข้ากันอีกหนึ่งรอบ ผสมจนเข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวเราจะนำไปกรองในตะแกรงอีกหนึ่งรอบนะคะ เพื่อที่จะกรองกากของใบเตยค่ะ หรือจะเป็นเศษของน้ำตาลมะพร้าวที่ละลายไม่หมดค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปตั้งไฟ กวนด้วยไฟกลางนะคะ เราจะกวนไปเรื่อยๆจนกว่าแป้งจะสุกค่ะ พอแป้งเริ่มสุกเขาก็จะเป็นก้อนๆแบบนี้นะคะ เริ่มคล้ายๆกับสังขยาแล้วค่ะ เราจะกวนจนกว่าแป้งจะมีความเหนียวหนืดนะคะ แล้วก็มีสีที่เป็นใสวาวเขียววาวๆแบบนี้นะคะ ประมาณนี้คือใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะหยุดกวนนะคะ ความเหลวประมาณนี้ค่ะ พักไว้ก่อนค่ะ เราจะมาเตรียมในส่วนของถาดนะคะ ทาน้ำมันให้ทั่วถาดค่ะ เพื่อที่เวลาขนมของเราแห้งดีแล้วนะคะ เวลาเราตักออกจากถาดเนี่ย เขาจะร่อนออกจากถาดง่ายนะคะ ขนาดถาดที่ปุ้ยใส่ 10 นิ้วคูณ 10 นิ้วนะคะ จะเต็มพอดีถาดเลยค่ะ หลังจากที่เราเทขนมลงไปจนเต็มถาดนะคะ ก็เกลี่ยให้ทั่วค่ะ สำหรับใครที่ไม่มีถาดนะคะ สามารถใส่เป็นจาน หรือว่าภาชนะอื่นได้ค่ะ จะใส่กระทงใบตอง หรือว่าจะเป็นถ้วยฟอยล์ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวปุ้ยจะใช้ไม้ปาดเค้กช่วยเกลี่ยหน้าให้สวยงามอีกหนึ่งรอบค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะพักไว้จนกว่าเขาจะแห้งนะคะ ประมาณ 2-3 ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมในส่วนของมะพร้าวขูดค่ะ เราใช้มะพร้าวทึนทึกขูด 100 กรัม แล้วก็นึ่ง 5 นาที เพื่อเป็นการถนอมให้มะพร้าวไม่บูดง่ายนะคะ หลังจากที่ขนมของเราเย็นตัวลงแล้วนะคะ ก็นำมะพร้าวที่เรานึ่งไว้มาโรยหน้าให้สวยงามเลยค่ะ ตัดให้เป็นชิ้นเท่าๆกันนะคะ จะได้ประมาณ 12 ชิ้นค่ะ เสร็จแล้วก็ตักเสิร์ฟพร้อมหม่ำได้เลยค่ะ ถ้าใครชอบก็ลองไปทำกันดูนะคะ อย่าลืมช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ